มาจ้า วันนี้วันหยุดเนาะ เป็นวันอังคาร ของเดือน กันยายนก็ใกล้จะหมดหน้าร้อนแล้ว แต่ว่าก็คือก็ยังอากาศก็คือยังได้อยู่ ก็วันนี้ก็ชิลๆเนาะ เสื้อกล้ามหนึ่งตัว ไม่เสื้อกล้ามอะ เสื้อเชิ้ตสบายๆ ก็วันนี้จะทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวหนึ่งวันจะดูว่าวันนี้จะพาเราไปสุดได้ที่ไหน จุดไหนของเมืองบ้าง ตอนนี้ก็เออเสียงอะไร ตอนนี้ก็ไปที่แรกเนาะเป็นเทือกเขา Gianicolo จ้าเป็นภูเขาที่ อ่าอยู่ตรงข้ามของเมืองเก่าเนาะต้องข้ามแม่น้ำไทเบอร์มาแม่น้ำเทเวเร่เนาะก็ จริงๆก็คือเป็นเทือกเขาที่เมื่อก่อนมาบ่อยมากมาแบบว่านั่งอ่านหนังสือนั่งปิกนิกเนาะอะไรมาหาอะไรมากิน ก็คือสามารถเดินขึ้นเขาก็ได้ หรือว่านั่งรถเมล์ก็ได้ ซึ่งวันนี้จะเลือกนั่งรถเมล์ ซึ่งกำลังรอรถเมล์มาเทียบท่าอยู่นะ ไปวันนี้จะดูเริ่มต้นที่นี่จะไปสุดที่ไหน ไปเลย รถเมล์มายัง ที่ขึ้นเขาคดเคี้ยวเนาะนางก็จะเล็กๆอย่างนี้ น่ารักชอบขึ้นมาก feel แบบขึ้นรถตู้ ลงรถเมล์แล้ว ขึ้น ขึ้นรถเมล์ก็จะแป๊บเดียว ถ้าเดินก็คือก็จะนานหน่อยแล้วก็เหนื่อย <laughs> ก็ปัจจุบันนี้ก็คืออายุเท่านี้ก็คือ เลือกความสบายเนาะ ไป ลงก็คือเมื่อกี้ที่ผ่านมาก็จะเป็นน้ำตกใหญ่ๆเนาะน้ำตกหวานน้ำพุเขาเรียกอะไรนะเออไปดู นี่ก็คือเป็น feel แบบน้ำพุใหญ่ๆเนาะ เลิศ สวยงาม ก็เก่าแก่เนาะก็คือจะเป็นน้ำพุที่สร้างขึ้น หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เนาะปี หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง สร้างขึ้นตอนสมัยโป๊ป เปาโลที่ห้าเนาะข้างบนเขียนไว้อยู่ตรงนี้ ก็เป็นการนำ น้ำจาก aqueduct เนาะก็คือท่อน้ำประปาที่ดึงมาจากนอกเมืองเนี่ยนำเอากลับมาใช้ ในเมือง ถ้าหลายคนจำได้คำว่าฟอนตาน่าแปลว่าน้ำพุเนาะแต่ว่าอันนี้คนที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าฟอนตาโนเน่เนาะคือน้ำพุจ้าแต่ว่าใหญ่ ก็สภาพก็คือแบบเออเป็นหินอ่อน แล้วก็มีจุดรองรับน้ำที่ใหญ่มาก ก็มานั่งดื่มด่ำบรรยากาศได้ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมาก นี่ก็มานั่งตากลม แล้วก็รับละอองน้ำสบายๆเนาะ แล้วก็วิวจากตรงนี้ก็มองเห็นเมืองโรม สวยงามมาก เลิศมาก คนก็มาเป็นจุดถ่ายรูปกันได้ อาจจะไปดูใกล้ๆไปแวะชมน้ำพุแล้วก็ชมวิวจากตรงนี้เบื้องต้นก็เดี๋ยวจะเดินไปทางนี้เนาะขึ้นเขาไปอีกนิดนึงก็จะไปสู่ Piazza Gianicolo ก็คือเป็นจัตุรัสที่อยู่บนยอดเขา Gianicolo เลยนะจ๊ะก็ตรงนั้นก็จะเป็นที่จุดหนึ่งที่จะได้ชมวิว แล้วก็เอ่อมีรูปปั้นตรงกลาง แล้วก็เป็นจุดที่คนก็ชอบไปนั่งชมวิวกัน อ่ะไปเดินหญ้ายังเขียวอยู่เลย สวย สีสันสดใส เลิศที่บนภูเขานี้เนาะก็จะมีรูปปั้นของวีรบุรุษรายล้อมไปตามทางเดิน เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ย เพราะว่าในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เนาะโรมถือว่าเป็นจุดสำคัญเป็นเมืองหลักเลยในการที่จะทำการรวมเป็นชาติของอิตาลีได้เนาะพวกนี้ก็จะเป็นวีรบุรุษที่สำคัญสำคัญที่นำไปสู่การปลดปล่อยอิสรภาพนะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ หนึ่งแปดสี่เก้า ก็เอ่อตอนนั้นยังเป็น Roman Republic อยู่เนาะก็คือยังจะมีการลุกรานจากฝรั่งเศส จุดตรงนี้คือเป็นจุดสำคัญเหมือนกันที่เป็นการตั้งรบ เพราะเป็นจุดสูงสุดของภูเขาเนาะก็มาเลยจ้ะ ก็ถือว่าเดินสวนไปด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปด้วยนะ นี่ผู้คนก็เรียงรายนะจ๊ะ ยาวมาก มีเยอะมาก เดี๋ยวถามซิมีกี่คน ถามข้อมูลมาแล้ว มีประมาณ แปดสิบสี่ รูปปั้นครึ่งตัวเนาะนี่ แต่ว่ารูปปั้นเยอะขนาดนี้ก็คือจะมีรูปปั้นใหญ่สุดนี่จ้ะ เด่นสุด ใหญ่สุด ตั้งตระหง่านอยู่กลางจัตุรัสเลย ก็คือรูปปั้นของท่านการิบาลดีนะจ๊ะ อยู่บนม้านะจ๊ะ ทรงม้าอยู่ ก็ใหญ่โตมากพอสมควรนี่เทียบกับรถ เทียบกับคน ก็เยอะใหญ่มากสูง เป็นการรำลึกถึงวีรบุรุษเนาะที่การิบอลดีครั้งหนึ่งเคยปกป้องโรมจากผู้รุกรานเนาะ ก็ข้างล่างก็จะมีชื่อเขียนไว้เนาะว่าเป็นจูเซปเป้การิบาลดีเนาะข้างๆก็เขียนว่าโรมา โอมอร์เตก็คือโรมหรือว่าชีวิตฉัน เลือกเอานะจ๊ะ ด้านล่างของรูปปั้นก็จะมีแม่หมาป่าเนาะแล้วก็มีเด็กทารกสองคน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ อ่าต้นกำเนิดของโรมเนาะเด็กสองคน ซึ่งรูปปั้นก็คือ ได้หันหน้าไปยังวิวทางนี้นะ เป็นวิว ทั้งหมดของเมืองโรมเลย เดินมาก็คือแดดออกเนอะร้อนละ ก็วิวตรงนี้ก็คือจะเห็น โรม จากมุมสูงเนอะก็เห็นสถานที่หลาย ๆ สถานที่เลย Pantheon Piazza di Spagna เอ่ออะไรนะวิตโตริอาโนก็เห็นเนาะก็คือหลาย ๆ ที่ที่เป็นจุด อ่าสำคัญสำคัญในเมืองก็เห็นหมด ยกเว้นจ้ะ Vaticano เพราะว่าต้นไม้บังต้องเดินมาดูอีกมุมหนึ่งก็ไปไปดูอีกมุมหนึ่ง เมื่อก่อนก็คือมุมตรงนี้นะพื้นหญ้าตรงนี้คือเป็นมุมโปรดมากจะแบบว่าเอาเสื่อมาปูปิกนิกเนาะแล้วก็หาอะไรแล้วก็ จิบ ของกินเรื่อยๆแล้วก็อ่านหนังสือ <laughs> แถวนี้แหละเมื่อก่อนชอบมากตอนนี้คือไม่ค่อยได้มาเลยนี้ไหนหาซิ มีน้องแมวด้วยน้องแมวเจ้าถิ่น เห็นตรงกำแพงส้มๆนี่ไหมถ้าอ่านดีๆจะเขียนว่า Constituzione della Repubblica อ่า Romana เนาะ ก็คือเป็นถ้อยคำเนาะใน รัฐธรรมนูญฉบับ สาธารณรัฐโรมัน ซึ่ง ก็คืออยู่ได้แป๊บเดียวเนาะแล้วก็แต่ว่าถือว่าเป็น อ่าต้นแบบเนาะเป็นรากฐานของรัฐธรรมนูญที่ประเทศอิตาลีใช้ในปัจจุบันนี้ พี่ก็ว่าจะเดินลงเขาแหละ แต่ว่ารถเมล์มาจอดพอดี ก็เลยขึ้นรถเมล์เลย เพราะว่าร้อน <laughs> ก็ลงจากเขานะจ๊ะ ลงมาปุ๊บก็คือถึงตีนของตีนจาก สถานที่บริเวณของ Vaticano เลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำการเดินอีกนิดนึงไประวังรถด้วย ช่วงเดือนกันยายนก็คือเป็นช่วงที่กลับมาจากการท่องเที่ยวแล้วเนาะ ทุกคนก็กลับมาทำงานตามปกติ รถก็จะเริ่มติดเหมือนเดิม <laughs> ด้านไกลๆตรงนั้นคือคาสเซลซันตังเจโลเนาะ เป็นตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาปรับปรุงใหม่เนาะ เป็นบริเวณระหว่าง คาสเซลซันตังเจโลแล้วก็ตัวทางเดินเวเดลาคันเชลซิโอเน่ที่จะเดินไปทาง Vaticano เนาะ ก็ปรับปรุงให้เป็นถนนคนเดิน เป็นถนนคนเดินว่าเป็น pedestrian ก็ทำให้บรรยากาศการแบบการเดินแล้วก็บรรยากาศรอบๆมันดูดีขึ้นอย่างเงี้ย ถ่ายรูปก็สวยๆเห็นไหม ที่เคย ตัดผ่านตรงนี้ก็ มุดลงไปใต้ดิน แล้วก็ข้างบนก็ทำให้คนเดินแทนอย่างนี้เนาะ เวลาคนเดินมาจากทุกทิศ ก็ต้องก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าเออรอไฟแดงหลบรถข้ามถนนอะไรเงี้ย ก็ทำให้เป็น pedestrian ตู้กดน้ำก็คือถ้าใครไม่อยากลองน้ำจากตัวน้ำพุที่ เตี้ยๆเนาะก็มา ลองกดน้ำจากตู้ที่เขา เปิดใหม่ให้ได้เลย ข้อดีคือมีน้ำปกติแล้วก็น้ำที่มีก๊าซนะจ๊ะ มุมนี้เนาะก็คือเป็นมุมที่สามารถมองเห็นโดมทั้งโดมของตัวพระวิหาร เซนต์ปีเตอร์ได้ ซึ่งจริงๆถ้าเข้าไปมองใกล้ๆจากตัวฐานหรือว่าใกล้ๆ ข้างใกล้ๆกับตัวพระวิหารเนี่ย ถ้ามองขึ้นมาจากด้านบนน่ะก็จะมองไม่เห็นขนาดนี้ เพราะว่าจะมีตัว ของหน้าตึกบังเนาะ ตอนออกแบบก็คือออกแบบใหญ่แล้วก็สูง แต่จริงๆอ่ะคือต้องมองจากไกลๆถึงจะเห็นชัด ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเดิน ไป เข้า Vaticano เข้าโบสถ์ พระวิหารดีไหม เพราะว่าร้อนมาก ก็คือเดินแป๊บเดียวแขนไหม้ ยังไงดี หรือว่าเราจะเดินหลบแดด ระหว่างนี้ก็คือ ผู้คนก็คือมาเที่ยวกัน ด้วยต่างๆ ทั้งจักรยานก็มี <laughs> เนาะ คือนั่นแหละ เดือนกันยาก็ยังน่าเที่ยวอยู่ก็คือ ร้อน แต่ก็ร้อนไม่มาก อ่ะยังไง เดินหลบแดดเข้ามาแล้ว อ่ะ ไปก็ไป เข้าไป ยังคงเป็นปีของการแสวงบุญอยู่เนาะ ก็ยังจะมีขบวนแสวงบุญนะจ๊ะ หลั่งไหลทยอยเข้ามาทั้งตลอดทั้งปี ก็เข้าไป ยี่สิบห้า ปีมีครั้งเนาะ ก็เป็นพิธีกรรมของเขาเนาะ มีการตรวจค้นกระเป๋าเหมือนเดิมนะจ๊ะ ต่อแถว ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ด้านในของจัตุรัสแล้วนะ ยังสวยงามเหมือนเดิม ท้องฟ้าวันนี้สดใส นะ เพราะว่ามาดูใกล้ๆอ่ะ มันจะไม่เห็นตัวโดม ทั้งหมด มันจะเห็นแค่ตัว ยอดที่เป็นของส่วนของสีเทาใช่ปะ ตัวยอด แต่ว่าตัวจริงๆอ่ะ ตัวฐานข้างล่างอ่ะ ที่เป็นสีขาวอ่ะ มองไม่เห็น ต้องมองจากไกลๆเท่านั้น วันนี้จะลองเปลี่ยนเส้นทางดูบ้างก็คือปกติทุกคนก็คือจะเข้าทางด้านหน้าโบสถ์เนาะเข้าไปเยี่ยมชมมหาวิหารก่อนแต่ว่าวันนี้เราจะเลี้ยวเข้าไปทางนี้คือไปดูในส่วนของที่เป็นหลุมฝังศพ ใต้ดินกันก่อนเนาะ เป็นทางขึ้นจากทางใต้ดินเนาะขึ้นมาปุ๊บก็คือจะอยู่ ใจกลาง ของตัวมหาวิหารเลย สวยงาม ออกมาแล้วก็วันนี้ใช้เวลาด้านในประมาณ เกือบชั่วโมงเลยนะก็คือเดินดูเรื่อยๆไปเปื่อย ชื่นชมความยิ่งใหญ่อลังการเนาะ ตอนนี้ก็เดินเลียบๆเพื่อที่จะไปขึ้นรถเมล์เนาะก็กำลังจะเข้าเมืองแล้วก็จะไปจอดที่จุดไหนตรงไหนยังไงเนี่ยก็คือค่อยว่ากันแล้วก็ไปดู ยังไงต่อไปไปดูเลย อาจารย์ไม่ได้มานานน้ำพุ Trevi ไปเลยไปดู นี่เขา จำกัดคนเข้าแล้วเนาะก็ต่อแถวแล้วก็ค่อยๆทยอยให้เข้าพอมีคนออกก็ปล่อยคนเข้ามาใหม่ ตอนนี้ยังไม่เสียค่าเข้านะแต่ว่าอีกไม่นานไม่รู้เมื่อไหร่ก็อาจจะมีการเสียค่าเข้าได้ก็เป็นการจำกัดคนเข้าเนาะไม่ให้มันแน่นเกินไปแล้วก็ คนจะได้ถ่ายรูปกันได้ ถ้ายังไม่อยากมาต่อแถวก็มากลางคืนมาดึกๆ เดินจาก น้ำพุ Trevi มาอีกนิดนึงข้ามถนนมาเนาะก็เจอเลยจ้า บาร์ Spanish Steps บันไดสเปนเนาะ พามาดูร้านไอติมด้วยร้านนี้
Can you just, do you want to do the line for the coffee or for the?
มาต่อกันเลยที่ Pantheon ด้านนี้ โอเค เดินกันพอสมควรเนาะได้เวลาปิดคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ จะพาไปเที่ยวไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน บ๊ายบาย ไปละ